สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาอยู่ในช่องเรื่อง แต่ผมก็รู้ว่าเป็นช่อง FOWIN TV ที่ลงคลิป ปีหนึ่งลงคลิปครับ ใช่ครับตอนนี้เราจะมามามาพูดถึงเรื่องจริงของ FOWIN กันนะ ว่า FOWIN ผ่านอะไรถึงมาบ้างถึงมาถึงทุกวันนี้ที่โคตรอ้วนแล้วก็หน้าดำที่เปิดแสงไฟทำให้ตัวเองหน้าขาวใช่ครับ <laughs> มาพวกเราจะเล่าเรื่องเออเรื่องที่ตอนนั้นผมประมาณหนึ่ง ประมาณอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสอง ตอนนั้นผมก็อยู่บ้านตอนนั้นเป็นวันหยุด ผมก็เออ ผมก็เล่นซ่อนแอบกับพี่ชายผมที่ ผมขอไม่เอ่ยนามแล้วกัน ผมผมชวนพี่มาเล่น มาเออไม่ใช่ซ่อนแอบในห้องนี้ที่ผมกำลังพูดอยู่ ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในห้องนี้ มาชวนเล่นนับประมาณ ห้าสิบ ใช่ครับ แล้วตอนนั้น ผมคิดอะไรของผมก็ไม่รู้ตอนนั้นเด็กมาก ผมก็เออตามตามนิสัยเด็กเขาก็เออ แอบที่ไหนแอบได้ก็แอบ แล้วตอนนั้นผมแอบตรงตู้ ตู้นี้ยังอยู่แต่ตอนแรกกระจกเอ้ยไม่เล่าดีกว่าตู้นี้ยังอยู่ แล้วตอนนั้นผมคิดอะไรไม่ออกผมก็ไปแอบในตู้นั้น ใช่ ไปแอบในตู้นั้นตอนนั้นตัวผมใหญ่มาก ตัวมันเกือบเกือบเข้าได้แล้วแต่ผมตัวใหญ่กว่าตู้ แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคือ ผมเข้าไปแล้วกระจกแตก ใช่กระจกแตกโอ้พระเจ้ากระจกแตกครับโอ้ my god กระจกแตกครับผมเข้าไปทีเดียวกระจกแตก แล้ว ที่มันแตกมันไม่ได้แตกแค่หนึ่งบานมันแตกสองบานโอ้ คือตอนนั้นเนี่ยผมแอบตรงนี้มันแตกผมก็ไปแอบตู้ มันก็แตกแล้วตอนนั้นผมก็คิดอะไรไม่ออกผมก็ยัดตัวเองเข้าไปในนั้นแหละ กระจกมันแตกสร้างช่างมันเออก็ไปแอบเข้าไปในตู้ใช่ แล้วตอนนั้นก็เออแอบพอพี่นับเสร็จแล้วบอกว่าพี่บอกว่าเฮ้ยไปทำอะไรในตู้ ใจแล้วก็บอกว่า ผม ผมแอบ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะ ผมก็เออบอกกับพี่แบบนั้นพ่อพ่อกับแม่ผมก็เออตีใช่ตีตียับเลยใช่ร้องไห้ใช่ ใช่ครับ มีแค่ มีแค่นี้แหละครับ กับสำหรับเรื่องผม อี พี แรก สำหรับเรื่องเรื่องจริง FOWIN เรื่องจริงของ FOWIN TV ครับครับ